สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้า มื้อนี้บ่ทันได้ทำคลิปทำหยังเลยพี่น้องเอ้ย สายแล้วก็ได้เนาะ เช้านี้สาวเดือนก็บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาทักทายพี่น้องเลยสักคลิปเลยนะคะ พี่น้องจ้า มาช่วงบ่ายเด้อพี่น้อง ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย เข้าครัวก่อนพี่น้อง เข้าครัวก่อน มาก็ได้ จวด หลายพี่น้อง ยกหนึ่งไปแล้วเมื่อเช้านี่พี่น้องจ้า มานี่ก็มาอีก ยกใหญ่ๆ กินข้าวก็หากันแล้วก็หากันอิ่ม มาพี่น้องเข้าครัวล้างถ้วยนำกันเด้อ ล้างถ้วยล้างชามก่อนพี่น้องเด้อ หลายแฮง คลิปนี้ก็ได้ แม่บ้านแม่เรือนของเรานะจ๊ะ ได้เวลาอีกแล้ว ค่อยๆล้างพี่น้องเอ้ย หลาย หลาย มันนี่หลายแฮง ค่อยๆล้างก่อน โอ้ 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 กล้องสาวเดือนก็ได้นะ กล้อง กล้อง ล้างแก้วก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เกือบบ่าย 3 แล้วพี่น้องเอ้ย มาทักทายพี่ทักทายน้องคลิปแรก แหกมาน แม่บ้านแม่เรือนคือเก่า บรรยากาศเหมือนเดิมนะคะทุกท่านค่ะ บรรยากาศดี เช้าก็แดดออกพี่น้อง แดดออกอยู่นี่ ฝนตกรินแต่เช้าพุ้นน่ะ วันนี้แดดก็ออก ล้างทีละอย่างก่อน ค่อยล้าง หลาย อันนี้ก็หลาย ยางกล้วยพี่น้อง บ่ค่อยออก ยางกล้วยติด ตัดหัวปี ตัดหัวปีมาเมื่อวาน ยางหัวปี โอ้ย โอ้ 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 ดังแฮงแท้เนาะ ดังแฮงแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ดังแฮงแท้ ขอโทษขออภัยนะจ้า พ่อใหญ่เบิ่งโทรทัศน์ก็หาก็เข้าไป สาวเดือนได้มีเวลามาทำคลิปจักหน่อยเนาะพี่น้องจ้า มื้อเช้าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เช้านี้ก็ได้ แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว แล้วแล้วคลิปนี้นะ คนค่ะคลิปแม่บ้าน สายจวด โอ้น้ำแห้งดี แห้งดีขนาดน้ำก็ได้ หม้อกระทะสองใบนะคะ คนค่ะหม้อกระทะสองใบแล้วแล้วมัน สาวเดือนขออนุญาตเซตก่อนถ้าเดินพ่อกระเทินล่ะ ทำความสะอาดไปเลย เช้ากันยกนึงแล้ว ครัวเฮาก็ได้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตมาเสร็จนี่ก่อนพี่นะคะ เสร็จน้ำก่อนพี่น้องเสร็จน้ำย้อย น้ำย้อย ซักผ้าก่อนนะคะ ซักผ้าก่อนพี่น้อง ซักผ้าเสร็จ เรียบร้อยก่อน โอ้ ผ้าก็เปื้อนดำแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ดำอยู่แต่ก็สะอาดอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ดำเพราะหยัง เพราะว่าหม้อกระทะ เฮ็ดหม้อกระทะ เอาไว้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปนะคะ คลิปนี้ก็ได้ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปนะคะ แสงเข้ากล้องพี่น้อง แสงเข้ากล้องหลายนะคะ มุมนี้ก็ โอ้ย แดด แดด พี่น้อง แดดแฮงนะคะ สวัสดีค่ะ